กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Oatkalon นะครับ อืม ก็บอกว่าจะลงคลิปแบบ บ่อยๆ แบบอย่างน้อยก็ให้มันได้หนึ่งสัปดาห์ต่อคลิป แต่ตอนนี้ล่ะ กี่สัปดาห์เนี่ยไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวขอเช็คก่อน ตอนนี้คลิปล่าสุดที่ผมลงก็ <laughs> ยี่สิบแปด วันที่แล้วเกือบสามสิบวันแล้วนะครับ สามสิบ วันคือแบบถ้าหนึ่งเดือนมีอยู่สามสัปดาห์ กูพลาดคลิปไปตั้งสามคลิป ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าพอดีแบบไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆว่าจะทำคลิปอะไรทุกคน โอ้โห ผมแบบว้า ขอโทษ ขอโทษด้วย อุตส่าห์คลิปกินแบบ อุตส่าห์โม้ไว้แล้วว่าคนดูไม่ถึงเราจะเลิกทำใช่ไหม คนดูแม่งเสียกถึงไอ้ควาย โอ้โห พออย่างนี้คนดูเสียกถึง อ่า เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ว่าผมแบบ ทำ YouTube นี่คือผมยังไม่ได้เงินไง ผมยังไม่ได้เงิน เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจส่วนนี้ด้วยนะครับ ผมก็ต้องทำงานใช่ปะล่ะ พอทำงานปุ๊บ เวลาว่างก็น้อย จริงเวลาว่างอ่ะมันไม่น้อยหรอก <laughs> พอดีผมแบบ อ่า เอาง่ายๆก็ติ่งอนิเมะเนาะ แบบผมก็ชอบดูอนิเมะ เวลาทำงานมันเครียดๆจะดูอนิเมะไป มันก็มีความสุขไง แล้วเวลาเราอยากจะหายคลิปอ่ะ พอเข้าใจไหม กูดูอีกสักสองสามตอนก่อนแล้วก็แล้วกัน พอดูสองสามตอนมันก็ไหลไปสี่ห้าตอนหกตอนเจ็ดตอน เกือบจบเรื่องอ่ะ ซีซั่น เออ อนิเมะหนึ่งมันมีแบบหนึ่งซีซั่นมันมีสิบสองตอนใช่ไหมส่วนใหญ่ เออ เอาไปมาบางทีกูก็ดูจบสิบสองตอนอ่ะ เออ พอดูเวลา เอ้า กูยังไม่ได้นอน เดี๋ยวกูไม่มีแรงไปทำงาน <laughs> โคตรชั่วเลย แล้วกูก็บอกว่า โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมาถ่ายคลิปดีกว่า เหมือนวันนี้เนี่ย ที่จริงไอ้คลิปเนี้ยผมจะอัดตั้งแต่เมื่อวานละ เมื่อวานก็ดูกลับไปดูนารูโตะไง อินวัยรุ่นโคโนฮะ เออ วัยรุ่นชิบูเดนไง อยากเป็นวัยรุ่นชิบูเดน ช่วงนี้กำลังอินกับนารูโตะ เพราะว่ามันแบบครบรอบ ยี่สิบ ปี เลยแบบ ก็บอกว่าจะมาทะ จะมาแบบ ให้ทุกคนคิดช่วยไงว่า ผมควรทำคลิปอะไรดีแบบแนวสมมุติว่าถ้าอยากให้ผมทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็กินอะไร ผมจะได้เก็บเงินไปซื้ออย่างเงี้ย ผมไม่รู้ เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบ โอ้ ก็ขี้เกียจกินอ่ะ พูดง่ายๆก็ขี้เกียจกิน แต่ถ้าอยากให้ทำก็กินได้ หรือว่าทำคลิปแนวเกมเหมือนเดิม ถ้าแนวเกมมันก็ต้องแบบ ต้องใช้เวลาเยอะนะแนวเกม เพราะว่าเราต้องไปอยู่โลกของเกม ฟาร์มของเกมอะไรเยอะแยะ ไม่ใช่ว่าใครที่แคสเกมได้นี่แบบ แบบง่ายนะ ที่จริงมันไม่ได้ง่ายนะ แบบ กว่ามึงจะฝึกตัวละครนั้นจนช่ำมึงต้องเล่นแบบมีเวลาว่างเล่นเยอะมากอะหรือว่าแบบถ้าแบบสายเก็บฟาร์มของอะไร มึงก็ต้องแบบฟาร์มเวลทุกวันทุกวัน เพราะว่า หนึ่งอย่าลืมกูไม่มีเงินเติมนะ ถ้ามึงจะให้กูโหดๆเหมือนคนอื่นนะ เก็บเวลหรือว่าแบบตัวละคร ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกูไม่มีเงินเติมนะ เออ พอกูอ่อนพวกมึงก็ไม่ดูกูใช่ไหมล่ะ จะดูทำไมไอสัตว์ คนแม่งเขาเติมเป็นหมื่น เติมหมื่นหนึ่งเปิดตัวละครกันทุกคนแบบสายกาชามาแล้ว อืม กูล่ะ กูต้องทำประมาณสี่ห้ารหัสอ่ะมึงเข้าใจปะกูต้องมีแบบรหัสเกมประมาณสี่ห้ารหัส เพราะว่ารหัสหนึ่งดองเพชรดองเพชรไปเลย แล้วก็มาเปิดลุ้นกูจะดวงเกลือหรือเค็ม รหัสหลักกูก็แบบเอาไว้สุ่มแบบเหมือนวันพีซเอาไว้สุ่มบูทลุง ผมไม่ได้เลิกเล่นวันพีซนะพูดจริงๆนะ ตอนนี้ผมก็ยังเล่นอยู่ แต่ผมไม่อยากทำคลิปเพราะว่าผมแบบว่ารู้สึกว่า บูททองอ่ะพอเข้าใจปะบูททองอ่ะมันไม่มีประโยชน์เว้ย สุ่มมามันก็แค่ตัวละครที่เราอยากเก็บแต่เล่นไม่ได้เว้ย มันไม่เหมือนพวกบูทลุงไง เลยดองเพชรไว้เก็บบูทลุง แต่ถ้าอยากให้สุ่ม ผมก็ มาสุ่มได้นะ แต่ จะไม่สุ่มบูททองจะสุ่มแต่บูทลุงหรือว่ามารีวิวตัวละครอย่างเงี้ยก็ น่าจะได้นะ เพราะว่าตัวละครมันก็ไม่ได้หายาก แค่รีรหัสเกมใช่ไหมรีรหัสเกมปุ๊บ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 สุ่มได้มาเลเวลหกสิบก็รีวิวสกง skill เหมือนตะกี้อ่ะเฮ้ยแต่ก่อนอ่ะ เออ มันก็ได้อยู่นะ หรือว่าอยากให้ทำอะไรแบบพิเศษปะแบบเอาไปแกล้งคนอย่างเงี้ย ผมก็มีความคิดทุยผมก็มีความคิดในหัวว่า <laughs> แกล้งคน แต่ก็ไปแกล้งคนอื่นไม่ค่อยได้ดิยูทูบมันหรือว่ารัฐบาลหรือวะรัฐบาลหรือยูทูบเนี่ยผมได้ยินข่าวแว่วๆแบบว่า ถ้า คนอื่นไม่ให้อนุญาตถ่ายคลิป เราไม่สามารถไปถ่ายเขาได้นะ นอกจากเขาจะตกลงว่าถ่ายได้ถ่ายได้ ถ้าโดนฟ้องมานะ กูยิ่งไม่มีเงินอยู่ด้วย อืมผมผมก็ไม่เข้าใจนะแบบอะไรวะ มึงจะแบบทำเหมือนญี่ปุ่นเหรอถ่ายติดหน้าคนอื่น โดนฟ้อง ที่จริงถ่ายติดหน้าคนอื่นมันก็ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ฟ้องอะ แต่เขาเห็นแบบอยู่ดีอยากฟ้องไงแบบ อะไรวะ อะไรวะ ฟ้องดีกว่ากูอยากได้เงินอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันยังไม่มีข่าวแบบว่ายูทูบเบอร์ยูทุย ยังไม่มีข่าวแบบว่ายูทูบเบอร์ทุยยูทูบเบอร์โดนฟ้องสักคนเลย ก็ยังไม่มีข่าวนะ แต่ ก็ไม่กล้าไงกูยิ่งไม่มีเงินอยู่แหละจะมาฝากว่าผมควรทำคลิปเป็นแนวไหนดีแบบโทรแกล้งเพื่อนหรือโทรคุยกับเพื่อน ผมก็ทำมาหมดแล้วนะ แต่โทรคุยกับเพื่อนน่าจะไม่ work ว่ะ คนดูน้อยซะเหลือเกิน เพราะว่ามันไม่ได้เห็นหน้าสุดหล่อผมหรือเปล่า แต่คลิปกินเนี่ยนานๆมาทำอ่ะ ก็มีคนดูนะ <laughs> มันดู หรือว่าทำแบบคลิปสั้นนะคลิปสั้นเหมือนอ่า TikTok อ่ะ กูลงคลิปละสั้นแบบ TikTok เพื่อข้ามเวลาคนดูเยอะชิบหายเลยเย็ดแม่ โอ้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าทุกคนแบบอยากให้ผมทำคลิปเป็นแนวไหน เพราะว่า สำหรับตัวผมแล้วอ่ะทำคลิปคนเดียว มันไม่สนุกเว้ย มันต้องมีเพื่อนทำเว้ย ผมเลยแบบมีช่วงหนึ่งไงแบบโทรไปหาเพื่อน โทรไปหาเพื่อนแล้วไปแกล้งมันแบบคำถามโง่ๆอย่างเงี้ย แบบตลกดีนะแต่แบบ คนไม่สนใจว่ะ แต่กูทำคลิปคนเดียวบอกเลยแบบ มันไม่ work เว้ยทำคลิปคนเดียวมันน่าเบื่อเว้ย เวลาเราคิดอะไรอยู่ในหัวเนี่ย เราแค่พูดมา มันไม่มีคนอื่นมาตอบโต้ให้เราไง พอเข้าใจไหมเวลาเราจะเล่นมุกอย่างเงี้ย เฮ้ย ไอสัตว์ อะไรวะ อย่างเงี้ย กูต้องตบตบมุกเอง อ๋อ พญานาคอย่างนี้เหรอ มันไม่ใช่ปะวะ มันต้องมีคนตบมุกหรือตามมุกหรือชงมุกให้กันดิ มันถึงจะสนุกอะแบบคลิปมันจะไปได้เรื่อยๆไงหรือไปเล่น Minecraft อะไรอย่างเงี้ยแบบ มันมีเพื่อนเล่นมันก็สนุกกว่าใช่ไหมล่ะ มาเล่นคนเดียวเหงาๆอะคิดดูดิ มึงเล่น อาร์ วี มึงเล่นกับเพื่อนมา มึงเล่นคนเดียว มึงเล่นไปทำไม ถ้ามึงไม่ได้เล่นแบบเก็บแรงแบบอยากเป็นนักแข่งอยากเป็นแบบตัวตึงอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่รู้นะว่าเล่นไปทำไม ก็ต้องขอโทษด้วยเล่นแบบไหนก็น่าจะคลายเครียดละบางทีคนที่กดไปคนเดียวเนาะก็คลายเครียดละหมายถึงว่าแบบมีเพื่อนมันสนุกกว่านะเปรียบเทียบก็ต้องพูดให้เคลียร์ก่อนเดี๋ยวแบกถั่วลง ยิ่งแม่งแบบไม่มีผู้ติดตามมันโดนถั่วลงแล้วบัดซบแน่กู เออ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วก็วนมาแบบคำพูดเดิมๆอะเนาะแบบว่าหนึ่งคือฝากเลยถ้าอยากให้ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็บอกด้วยว่าอยากให้ผมกินอะไรอะครับ อืมคอมเมนต์ไว้เลย ไม่ต้องอาย เพราะว่ากูดูจากทรงแล้ว พวกมึงน่าจะอาย อืมหรือว่าจะกลับไปทำคลิปเกมอีกคลิปเกมก็ช่วยสนับสนุนผมเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเงินเติม จะทิ้ง wallet ไว้แล้วกันเนาะถ้าใครอยากแบบ อยากสนับสนุนอะไรประมาณนี้ แต่ที่จริงมันไม่มีกูเชื่อกูดิกูทิ้งไว้มึงก็ไม่โอนมาหรอก เออ หรือว่าจะทำคลิปแบบแนวสไตล์บล็อกเกอร์อย่างเงี้ยแบบบล็อกเกอร์หรือว่าแนวสไตล์เล่าเรื่อง หุ้ยเล่าเรื่องก็ยังไม่เคยทำก็น่าสนใจ อืม หรือว่าจะทำแบบ ออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยคลิปเวลาวันหยุดผมไง เดี๋ยวผมจะออกไปเที่ยวแบบชีวิตสำหรับชีวิตผมก็เอางี้ก็เหมือน vlog นั่นแหละ มันไม่มีอะไรต่างกับ vlog เลย อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้ ไม่มีไม่ต้องมีใครชอบไม่ต้องมีอะไรหรอก ขอแค่คำแนะนำจากคนดูที่เข้ามาดูกันทุกคนนะไม่ต้องกดลงกดไลค์ไม่ต้องกดติดตรงติดตามหรอกคลิปเนี้ยคลิปเนี้ย เออ ขออย่างเดียว ขอคำแนะนำ ขอบคุณครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว บ๊ายบาย ทำแค่นี้ก็ได้เก้านาทีแล้ว